กับพวกบอท6ดาวบ่อยๆอ่ะ บอกเลยว่า challenge พวกนี้มันง่ายนะฮะไม่ได้ยากนะ เนี่ยฮะลูก2มาแล้วครับ14 นาทีซัดไป2ลูกสวัสดีเพื่อนๆชาว PES ทั้งหลายนะครับอยู่กับผมPARUj
นะ 14 นาที
CHANNEL อีกเช่นเคยนะฮะเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเรามาเคลียร์กิจกรรมเพื่อรับตำนานกันดีกว่านะครับเป็นกิจกรรมยิง2ลูกนะเป็น challenge นะฮะยิง2ลูก ความยากเนี่ยอยู่ระดับบอท6ดาวนะครับก่อนไปเล่นน่ะ เดี๋ยวเรามาดูทีมแล้วก่อนแล้วกันนะฮะแนวรุกเนี่ย4แนวรุกเนี่ยผมใช้เป็นเนย์มาร์เอ็มบัปเป้ฟานบาสเทนเมสซี่นะครับ2กองกลางใช้เป็นเบคแฮมวิเอล่า4กองหลังเนี่ยเป็นเดวี่นะฮะ เดลิกฟานไดอาโนและสุดท้ายผู้รักษาประตูใช้เป็นนอยเออร์นะครับผมตามนี้เลยนะฮะไปเดี๋ยวเราไปเคลียร์ให้ดูกันเลยนะครับ challenge นี้คือต้องยิง2ประตูนะ ยิงให้ได้2ลูกนะครับ ไปครับเจอชิลีนะฮะเจอชิลี เห็นบางคนบอกไอ้ challenge นี่ยากนักยากหนานะครับมาเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับว่าช่องของเราเนี่ยจะเคลียร์ได้แบบม้วนเดียวจบเลยไหมนะ แต่ว่าปกติแล้วผมก็ take เดียวผ่านนะ ไม่รู้ว่าอันนี้จะ take เดียวไหมนะครับ เป็นทางชิลีเคลียร์ก่อนนะ จริงๆแล้วเนี่ยการเอาชนะพวกบอท6ดาวบอทอะไรพวกนี้นะมันก็ยังมีเทคนิคอยู่นะผมแบบชนะง่ายๆนะถ้าแบบว่าเอาแค่ต้องการผลสกอร์ที่ต้องการน่ะเอาชัยชนะที่ต้องการเนี่ยมันทำได้ง่ายๆนะฮะไว้ในคลิปหน้าแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะค่อยมาสอนเทคนิคพวกนี้นะครับโอ้โห เรียบร้อยครับผมนะ4นาทีฮะซัดไปแล้วครับผม เหลือแค่1ประตูก็จะเคลียร์ challenge จบนะครับลูกแรกเป็นเอ็มบัปเบ้นะครับง่ายนะบอกผมพูดตามตรงนะ พวกบอท6ดาวเอาจริงๆก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับเห็นบางคนบอกยากมากเคลียร์ไม่ได้นะก็เราก็เลยมาลองเล่นให้ดูนะครับเล่นกันแบบ real ๆสดๆเลยนะ ก็ยิงไปแล้วนะ1ประตูนะฮะ อีกเวลาที่เหลือก็ขออีกประตูนึงก็เคลียร์ภารกิจได้แล้วนะครับจะแพ้ชนะเสมอไม่สำคัญนะ challenge นี้คือยิงให้ได้2ประตูนะครับเราก็จัดมาในระบบ 4-1-1-4 เลยนะเน้นลุกครับเน้นยิงนะเน้นยิงอย่างเดียวโอ้โหลูก2มาติดแล้วมั้งนะลูก2มาติดแล้วมั้งนะ โอ้โหโอ้โห เคลียร์ได้ว่ะมันเคลียร์ได้ว่ะ มาครับ พวกบอท6ดาวเนี่ยมันก็จะเล่นกันเป็นแบบมันก็จะเล่นกันเป็นระบบนะเฮ้ยนอยเออร์มาทำไมสูงนักเล่า มันก็จะเล่นกันเป็นระบบหน่อยนะ เราก็แบบถ้าเราจับจังหวะได้เล่นกับพวกบอท6ดาวบ่อยๆอ่ะบอกเลยว่า challenge พวกนี้มันง่ายนะฮะไม่ได้ยากนะ เนี่ยฮะลูก2มาแล้วครับ14 นาทีซัดไป2ลูกกันนะ14 นาทีในเกมนะครับ บอกแล้วว่ามันไม่ได้ยากนะฮะเนี่ยคือเห็นเพื่อนๆหลายๆคนบอกว่าโอ้โหบางทีผมมารับตำนานให้ดูอะไรเงี้ยบอกว่าโอ้เล่นผมบอกว่าเล่นแมตช์เดียวจบอะไรเงี้ยบอกโม้ฮะลองเล่นให้ดูแล้วนะฮะ เพื่อนๆที่เล่นแล้วเนี่ยเป็นยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยดูได้นะเคลียร์ผ่านไม่ผ่านนะครับแต่สำหรับผมผมคิดว่าไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ challenge bot 6ดาวนะครับ จริงๆแบบว่าไว้ไหนไว้เดี๋ยวคลิปไหนสักคลิปนะเดี๋ยวผมสอนให้แล้วกันนะแบบวิธีที่แบบชนะบอท6ดาวง่ายๆนะเคลียร์ภารกิจแบบสบายๆนะครับผมนะแต่อันนี้เรามาเล่นโชว์ให้ดูนะครับเราก็เล่นแบบเอาจริงเอาจังนะไม่ได้แบบเน้นแท็กติกเน้นทรงอะไรมากนะ เนี่ยเล่นแบบโชว์ไปเลยแล้วกันนะฮะ เล่นแบบสบายๆนะครับสบายๆสบายๆครับผมนี่โอ้โห นวดนะนวดเป็นแบบหมอนวดเลยครับตอนนี้ คือนวดแบบตอนนี้เรานวดแล้วอะนวดคู่แข่งเป็นว่าเล่นนะฮะ เวลาบุกเนี่ยอย่าให้คู่แข่งเขาได้ครองบอลนะเวลาบุกเนี่ย พวกบอทเนี่ยมันพวกบอท6ดาวนะเวลาแย่งบอลนะไม่ต้องทำอะไรมากนะกดปุ่มเนี่ย pressure อย่างเดียวนะกดคานะไม่ต้องไล่2คนอะไรเงี้ยเนี่ยมันจะพลาดไปเองนะครับมันจะพลาดไปเองนะบอกเลย นี่คือเทคนิคง่ายๆนะอันนี้บอกให้เลยแล้วกันนะครับไหนๆก็เวลามันเหลือแล้วเราชนะแล้ว เนี่ยเราเคลียร์ภารกิจจบไปแล้วนะครับ ง่ายนะครับง่ายนะเวลาเนี่ยบอท6ดาวได้บอลนะกด pressure ปุ่มเดียวจบนะครับ คือแบบแป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็ได้บอลกลับมาแล้วเนี่ยฮะเห็นไหมบางคนบอกโหแย่งบอลบอท6ดาวไม่ได้เลยคือเพราะว่าบางทีคุณไปแบบว่ากดไล่บอล2คนอะไรเงี้ยมันจะทำให้หลุดตำแหน่งนะครับเล่นยากนะโอ้โหจังหวะนี้พลิกไม่ได้ว่ะ พลิกไม่ได้ว่ะ ไม่ตอนแรกไม่คิดว่าจะเคลียร์ได้ไวขนาดนี้นะ ไม่คิดว่าจะเคลียร์ได้ไวนะล้ำหน้าแล้วมั้ง โอ้ไม่ล้ำด้วยว่ะโอ้เสียดายเมื่อกี้ไม่ล้ำอ่ะเมื่อกี้หยุดเล่นไปแล้วนะผมอ่ะ เปิดขึ้นมาลูกนี้ครับฟานไดมงโอ้โหเวียร่า โอ้ยโอ้โหเวียร่าแตะกระชากหนีครับทำชิงมันโททำชิงมันโททำชิงมันโทเวียร่ายิง เรียบร้อยโหไม่เข้าคุณผู้ชมโอ้โห นี่คือกลับปั้นให้เวียร่ายิงเลยนะดูฮะดูลูกนี้เนี่ยทำชิงมันทูเนี่ยจ่ายให้เวียร่าโอ้โห เวียร่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ยิงมันนะยิงมันนะฮะในเกมอ่ะ ไปครับเปิดเข้าไปเลยฮะเบคแฮม เอ็มบัปเป้โอ้โหมงชนคานว่ะชนคานนะโหเน้นๆเลยว่ะคานเน้นๆนะ โอ้ยคานยิ่งกว่าโอลิเวอร์คานอีกครับ ชืบชืบครับผมแต่หลอกไปหนึ่งทีโอเคฮะจบครึ่งแรกด้วยสกอร์ 2-0 นะที่เรายิงไว้ตั้งแต่นาทีที่ 14 นะครับ ไปฮะ ต่อเกมในครึ่งหลังกันเลยแล้วกันนะตัวสำรองเนี่ยผมไม่ได้มีเปลี่ยนนะผมใช้ตัวจริงแบบเซตเดียวไปเลยนะผมไม่มีตัวสำรองนะฮะเพื่อนๆ เพราะว่า ไอ้นี่ครับอะไรนะเพราะว่าเราใช้แบบ ทีมไอ้นี่มันน้อยไปหน่อยค่าคอสมันน้อยไปหน่อยนะเลยใส่พวกนักเตะเก่งๆมามากกว่านี้ไม่ได้นะครับ ก็เลยใส่ได้แค่เซตตัวจริงนะตัวสำรองก็เอาเป็นพวกบอลขาวบอลเงินนะ โหวีล่าทันวะ ไปครับไปครับอาโนลูกนี้ลุยเดี่ยวเลยวะลุยเดี่ยวเลยวะ อาโนให้บาเทนโอ้โหโอ้โหฝ่าได้ป่าวะไม่ได้ฮะ เรียบร้อยครับเนี่ยฮะเห็นไหมเล่นกับบอร์ด6ดาวแบบ basic basic พิงไว้ก่อนพิงไว้ก่อนเน้นครองบอลครับเน้นครองบอลโอ้โห เดวี่เอ้ยเดวี่หลังหลุดแล้วมั้งน่ะหลังหลุดแล้วมั้งน่ะ ลูกนี้ฟาวครับอย่าเพิ่งได้บอลนะถ้าได้บอลในเกมมันจะหยุดนะ แป๊บเดียวนะไม่ยากนะบอกเลย challenge พวกนี้ไม่ยากนะครับ ม้วนเดียวน่าจะจบเพื่อนๆที่ เล่นกับบอท6ดาวบ่อยๆเนี่ยน่าจะเคลียร์พวก challenge พวกนี้ง่ายนะมันถ้าเกิดคนเล่นบ่อยๆมันจะชินนะมันจะชินนะแต่ถ้าเกิดคนที่แบบไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะยากนะครับมันก็อาจจะรู้สึกยากนะแต่ถ้าเกิดเล่นบ่อยๆอ่ะพวกเล่นบ่อยๆอ่ะน่าจะชินนะบอกเลยว่าใครอยากจะไต่ rank ให้ได้สูงๆนะเล่นไว้เลยผมว่าควรจะเล่นกับพวกบอท6ดาวเป็นประจำนะ มันช่วย up skill up ฝีมือเราได้ดีนะครับ ลูกนี้ up แล้ว up แล้วโอ้โหโดน มัวแต่คุยวะอ่ะต่อไปเดี๋ยวผมจะยิงแล้วนะผมจะยิงคืนละ เป็นอเล็กซิสซานเชสป่ะเมื่อกี้น่าไม่แน่ใจไม่ทันดู เรียบร้อยให้โดนยิงนะไป เป็นซานเชสจริงๆด้วยฮะอเล็กซิสซานเชสยิงนะครับนี่เอาจริงละเอาจริงละเนย์มาร์จูเนียร์เนย์มาร์ไอคอนนะเนี่ยนี่เนย์มาร์ไอคอนโอ้ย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 เบคแฮมยิงโอ้โหลูกนี้เหลี่ยมบอลไม่ได้ป่ะเหลี่ยมบอลไม่ได้ ยิงยากฮะเหลี่ยมเมื่อกี้ยิงยาก โอ้โหเก็บบอลได้อีกแล้วอ้าว เอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเสียบโชว์คุณผู้ชมเลย เบคแฮมเบคแฮมวิ่งวิ่ง ดีมาก เอ้ยพอนำ 2-0 แล้วเหมือนไม่เน้นเลยว่าเราเดี๋ยวผมจะยิงให้จะเอาอีกสักประตูแล้วกันนะครับเอาอีกสักประตูแล้วกันนะ เอาได้เหลี่ยมเลยโห โหระบบ 4114 นี่มันยิงมันจริงๆเฮ้ยเมื่อกี้เกือบโดนแย่งกันนะ ฟานไดครับเนี่ยคลองบอลเราเน้นคลองบอลครับเน้นเอามันโอ้โห นิดเดียวอ่ะโอ้โห เราเน้นเอามันแล้วนะยิงแบบเอามันอย่างเดียวนะตอนนี้ เพราะว่าได้สกอร์ที่ต้องการแล้วนะครับ ก็ต่อให้แพ้ก็ไม่เป็นไรนะอย่างหนึ่งก็คงไม่แพ้หรอก นี่โมอีกมีโมมีขี้โมครับนี่เขาเปลี่ยนตัวเลยนะบอท6ดาวเปลี่ยนตัวไปแล้วนะเราไม่มีตัวสำรองให้เปลี่ยนนะ ตัวสำรองเราก็ถ้าจะเปลี่ยนตัวสำรองใช้ตัวจริงแบบเหนื่อยๆไปยังดีกว่านะครับ ตัวสำรองนี่เป็นพวกบอลขาวบอลเงินนะ นี่ฮะเวลาไหลให้เดลิกครับผมเดลิกไปที่เนมา ดึงไว้ก่อน เรียบร้อยครับเบคแฮมซัดไม่น่าเหลือโอ้โห เข้าในก่อน ไม่ทันว่ะ โอ้แบบผมเล่นไม่เน้นเลยว่ะเนี่ยดูยิงฮะโอ้โหยิงแบบตรงตัวจัดฮะเนมาก็มาไม่ทันนะ เตะมุมเดี๋ยวเอาซะหน่อยครับเตะมุม ฟึบเข้าไปเลยเฮ้ยอันนี้สวยอยู่น่าจะได้โอ้โห ไม่ถึงอ่ะ บาสเทนไม่ถึงอะเมื่อกี้มันเหมือนไปมันมีตัวค้ำอยู่อะน่าจะเป็นเดลิกมั้งไปขวางกันอยู่ฮะวงมาลูกนี้โอ้โหเนมาหลุดแล้วเนมาหลุดแล้วครับผม บอลช้ามาก เรียบร้อยลูกนี้เรียบร้อยครับผมยิงโอ้โห สวยงามครับผมก่อนจบเกมก็ซัดอีก1ประตูนะฮะน่าจะเป็นลูกสุดท้ายแล้วครับ เอ็มบัปเป้แฮตทริกไปแล้วครับผมนะสวยๆเลยฮะ ยิงคนเดียว3ประตูนะครับลูกนี้ลูกนี้สวยจริงดูโอ้โหมันพุ่งแบบบอลพุ่งเลยนะบอลพุ่งเลยนะ ไป จะจบเกมแล้วนะเดี๋ยวเราดูนะ ได้ตำนานนะฮะแต่ว่าผมอาจจะยังไม่เปิดตำนานนะเดี๋ยวแค่จะรับให้ดูนะครับ ก็ครึ่งหลังก็น่าจะจบไปแต่เพียงเท่านี้นะไม่น่าจะมีสกอร์เพิ่มแล้วทดก็3นาทีเอ้ย โอ้โหพุ่งพูดหมดแมป โอ้น้อยลุกช้าว่ะท้ายเกมนี้มีถ่วงนะเนี่ย ยาวแล้วมีศาสตร์ยาวครับเอาไม่ทันศาสตร์แล้วเดี๋ยวดูนะ ก็โอ้โหผมยิงไป11อ่ะ <laughs> บอล6ดาวผมยิงไป11ครั้งครับผมนะเนี่ยดาวMan of the Match ก็ไม่ต้องพูดถึงนะใครครับ ก็แฮตทริกนะเอ็มบัปเป้นะครับโอเคฮะ challenge บอท6ดาวรับตำนานจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะ 3-1 ครับ ชนะสบายๆนะ ต่อสัญญาด้วยโค้ชหมดสัญญาพอดีเลย นี่ฮะได้ไปแล้วนะครับเรียบร้อยครับผมได้ตำนานนะฮะ ได้ตำนานเดี๋ยวรับให้ดูด้วยเลยนะครับเดี๋ยวรับให้ดูด้วยเลยนะ เอาแบบจะๆเลยนะครับ เอ๊ะอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อนี่ฮะ Legend Worldwide คูณ1นะครับ นี่ ไอ้จริงกด Receive All เลยก็ได้วะขี้เกียจรับไปทีละนิดทีละหน่อย มาครับเดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงนะก่อนจะไปจากคลิปนี้นะครับ นี่ตำนานเนี่ยนี่ฮะตำนานที่เราได้ฟรีมามีเวลา27วันนะแต่เดี๋ยวผมยังไม่เปิดคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเอาเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปเปิดนะฮะตำนานก็ตามนี้เลยนะเยอะแยะนะฮะโหตัวเทพๆทั้งนั้นนะครับเทพๆทั้งนั้นนะบอลดำหมดเลยนะครับเพื่อนๆไปเปิดมาแล้วจัดมาแล้วได้ใครอะไรยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันดูได้นะครับหรือถ้าเกิดเคลียร์ภารกิจไม่ได้เคลียร์ไม่ผ่านก็บอกกันเข้ามาได้นะฮะใครเคลียร์เป็นยังไงก็บอกกันได้นะบอท6ดาวยากไม่ยากนะฮะโอเคครับคลิปนี้PARUj CHANNEL ก็ขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับโอ้โหบอท6ดาวมันง่ายจริงๆ